ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ พระเจ้าพระบิดา ทุกความคิดทุกความรู้สึกทั้งดีและร้าย ล้วนมีผลต่อการทำงานของร่างกายและจิตใจ ในพระคัมภีร์จึงได้กล่าวว่า ใจร่าเริงเป็นยาอย่างดี แต่จิตใจชอกช้ำทำให้กระดูกแห้ง ลูกขออธิษฐานเผื่อพี่น้องที่กำลังประสบความทุกข์ยากในชีวิต ขอช่วยให้เรายึดความจริงของพระเจ้า เพื่อจะไม่แปรเปลี่ยนไปตามอารมณ์ความรู้สึก ขอความจริงของพระเจ้าขับเคลื่อนชีวิต ให้เรามีความคิดที่ถูกต้อง แม้ขณะที่เผชิญกับสิ่งที่ยากที่สุดก็ตาม ขอให้เรารู้จักที่จะดูแลหัวใจของเราเอง ขอให้เรามีมุมมองที่ถูกต้องต่อผู้คน ต่อสถานการณ์ ให้เราเชื่อในส่วนดีของผู้อื่น ให้เกียรติผู้อื่น ให้เราเชื่อในแผนการของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรา ขอทรงช่วยให้เราระมัดระวัง ไม่ปล่อยให้ความคิด ความรู้สึกอยู่ในแง่ลบเป็นเวลานาน เพราะหากเป็นเช่นนั้น ก็จะเป็นเหมือนยาพิษที่คอยกัดกินชีวิตของเราเอง เพราะพระเจ้าทรงเป็นใหญ่กว่าใจของเรา และพระองค์ทรงทราบทุกสิ่ง พระเจ้าต้องการให้เรามีใจสงบ ไม่หวั่นไหว กระวนกระวายหรือหวาดกลัว แต่ให้วางใจพระองค์ และเชื่อว่าทรงควบคุมทุกสิ่ง พระเจ้าต้องการให้เรามีใจเมตตา เหมือนในพระคัมภีร์ที่บอกว่า จงสวมใจเมตตา ใจปราณี ใจถ่อม ใจอ่อนสุภาพ ใจอดทนไว้นาน จงผ่อนหนักผ่อนเบาซึ่งกันและกัน และถ้าแม้ว่าผู้ใดมีเรื่องราวต่อกัน ก็จงยกโทษให้กันและกัน หัวใจที่ดีเลิศคือการแสวงหาพระเจ้าและน้ำพระทัยของพระองค์ ขอให้ชีวิตของเราสะท้อนทุกสิ่งออกมาเป็นการกระทำด้วยความรัก ขอให้เราหมั่นตรวจสอบความคิดอยู่เสมอ ให้เป็นความคิดที่ถูกต้องตามความจริงของพระเจ้า ลูกขอมอบหัวใจนี้ให้พระองค์เป็นผู้ดูแล อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ กดหนึ่ง